ร้อนๆแบบนี้ได้ดื่มน้ำจากกระบอกไม้ไผ่สดชื่นจังเลยใช่ค่ะวันนี้เราไม่ได้อยู่บ้านนั่นก็คือเราไปขุดขมิ้นนั่นเองและที่ที่เรามาขุดกันนี้ก็ไม่ได้ใกล้หรือว่าไกลจากบ้านสักเท่าไหร่นะคะนี่จ้าบรรยากาศมีน้องวัวมาแจมด้วยและวันนี้เองเราก็มากันสักสี่ห้าหกคนได้นะมากับพ่อแม่น้องๆแล้วก็ลูกสาวหนึ่งคนนะตอนนี้เวลานี้คนอื่นเขาก็เริ่มปลูกขมิ้นกันละในขณะที่เราเพิ่งเริ่มจะขุดออกมาและมีต้นดอกไม้ป่าชนิดนี้ด้วยนะคะดอกยังไม่ออกนะหัวมันจะเหมือนหัวหอมที่เรากินกันเลยนะคะและมันก็ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะอันนี้ไม่ได้ปลูกเด้ออ่ะเรามาต่อกันค่ะเมื่อกี้ยังไม่จบนะที่ว่าคนอื่นเขาเริ่มปลูกกันแล้วในขณะที่เราก็เพิ่งจะเริ่มขุดออกมาเพราะว่าอันเนี้ยมันปลูกได้ประมาณสัก
ใช่ และ และ มา และ ก็
สองสาม ปีได้ละเพราะฉะนั้นหัวมันก็เริ่มหายเริ่มเน่ากันแล้วนะคะแล้วก็เล็กลงด้วยวันนี้ทุกคนก็เลยช่วยกันมาขุดออกนะคะแต่ไม่ได้ขุดออกมาขายนะขุดออกมาเพื่อที่จะเอาไปปลูกขยายเพิ่มเห็นว่าพักหลังๆมานี้ขมิ้นมีราคานะคะก็เลยกะว่าจะปลูกกับเขามากปีนี้แม่ปลูกปีหน้าอาจจะเป็นเราก็ได้ที่ปลูกต่อนะคะ <laughs> ว่ากันไปเอาจริงบางหลุมมันก็ยังดีอยู่แต่บางหลุมมันก็เริ่มเน่าแล้วถ้าเทียบกับช่วงปลายปีที่ผ่านมานั้นช่วงที่เราขุดมันออกเพราะก่อนหน้านี้เราได้ปลูกมันสับปะหลังไว้ตรงนี้นะคะตอนที่เราขุดมันสับปะหลังออกมานั้นมันก็จะมีหัวขมิ้นติดออกมากับหัวมันบ้างนะตอนนั้นหัวขมิ้นสวยมากแต่เราก็ไม่ได้ขุดออกมาขุดออกมาเพื่อที่จะเอาลงไปปลูกต่อก็ยังไงยังไงอยู่นะช่วงนั้นน่ะพอมาขุดตอนนี้หัวมันก็ไม่ค่อยได้สวยเหมือนช่วงนั้นแล้วเห็นไหมทุกคนอันนี้มันมีหัวสีขาวๆนั่นน่ะมันก็เริ่มงอกแล้วนะในขณะที่เราก็เพิ่งจะขุดออกมาเห็นใจอยู่นะช่วงเดือนก่อนๆตอนที่ฝนยังไม่มาดินมันแข็งไงแล้วอากาศมันก็ร้อนมากด้วยก็เลยไม่ได้มาขุดออกพอมาขุดตอนที่ฝนมาแล้วดินเริ่มอ่อนลงมันก็งอกพอดีว่าจะไม่ให้มันขาดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้สรุปแล้วมันก็หักไปตามสภาพนั่นแหละเดี๋ยวก็ขว้างบ้างทุบบ้างเพราะว่ามันต้องเอาดินออกนะคะสุดท้ายมันก็หักจนได้มีบางหลุมที่ยังไม่งอกแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเริ่มงอกออกมาละบางหลุมขุดออกมามีเป็นกองเลยในขณะที่บางหลุมขุดออกมาก็มีแค่อันสองอันเองสงสัยน่าจะเป็นเพราะว่าทิ้งไว้นานเกินไปนะคะนี่เห็นไหมล่ะหลุมเนี้ยมีเท่านี้แหละมีแค่นี้เองสองก้อนน้อยๆไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะเอาไปลงดินปลูกขยายเพิ่มทีนี้ก็ขอให้งอกเงยออกมาเยอะๆนะขอให้ได้กอหนึ่งสักสิบโลอันนี้นี่เห็นไหมล่ะหัวมันยังอยู่เลยตอนที่ขุดมันสับปะหลังออกมาหัวขมิ้นก็ติดมาด้วยพอทีนี้ขุดขมิ้นหัวมันก็ติดออกมาด้วยแต่เอาเถอะโฟกัสที่หัวขมิ้นก่อนหัวเนี้ยหัวเหลืองดีมากสวยดีค่ะชอบชอบและในขณะนี้อากาศก็เริ่มร้อนแล้วมากๆนะคะเด็กดื้อก็จะเอาน้ำมาให้และน้ำที่ได้จากลูกสาวนี้ก็พิเศษวิโสซะเหลือเกินสงสัยน่าจะเป็นคุณตาทำให้นะคะอยู่ในป่าไม่มีแก้วน้ำก็เลยใช้กระบอกไม้ไผ่ซะเลยน้ำเย็นๆที่กรอกใส่กระบอกไม้ไผ่สดชื่นจังเลยลูกสำหรับกระบอกไม้ไผ่นี้ก็ไม่ได้ใหญ่หรือว่าเล็กเกินไปนะคะอีแม่ก็ซัดไปซะจนหมดเลยและล่าสุดลูกสาวก็บอกว่าพอแล้วมั้งแม่หนูจะกินด้วยสรุปไม่เหลือค่ะลูกสาวก็ต้องไปตักมาใหม่นะคะสงสัยตอนที่เอามาให้แม่ดื่มนั้นตัวเองยังไม่ได้ดื่มแน่ๆเลยแม่ขอโทษนะไปตักมาใหม่ลูกอย่ามาทำหน้างอนแบบนี้เลย
เอา ถ้า